มาถึงเมนูต้องบอกว่าเป็นเมนูซุปอาหารไทยอันดับหนึ่งของโลกนั่นก็คือต้มข่าไก่นั่นเองทุกท่านทราบไหมครับว่าต้มข่าไก่ ingredient ที่ขาดไม่ได้ก็คือกะทินั่นเองแล้ววันนี้ผมก็มี กะทิ 100% ตาอร่อยดีซึ่งเป็นผู้ใหญ่ใจดี ให้การสนับสนุนทุกๆเมนูที่เกี่ยวกับกะทิในการทำหนังสือครั้งนี้แน่นอนครับต้มข่าไก่มีรสชาติหลักอยู่5รสคือเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดมัน แต่ก็จะมีซ่อนรสขมเล็กๆด้วยสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นใบมะกรูดน้ำมะนาวนั่นเองครับและรสหวานของต้มข่าไก่ที่ผมมาทำวันนี้ไม่มีน้ำตาล ใช้ความหวานจากกะทิสดเนื้อไก่แล้วก็ผักสมุนไพรสดของเราเริ่มเลยนะครับมาผมขอเตรียมผักก่อนนะอันนี้มีเห็ดนางฟ้าขาวมีใบมะกรูดตะไคร้ข่ารากผักชี พริกขี้หนูแล้วก็หอมแดงผมแนะนำนะครับวันนี้ต้มข่าไก่จะเลือกข่าอ่อนอย่างนี้ข่าอ่อนจะให้ รสชาติเป็นทั้งสมุนไพรแล้วก็เป็นผักในตัวครับอย่างเห็ดเราสามารถที่จะดึงอย่างนี้ได้เลยนะครับที่สามารถพอคำได้ เดี๋ยวนี้ ผมว่าเกือบทุกโรงเรียนนะครับมีโรงเพาะเห็ดอันนี้เราก็สามารถมาประกอบอาหารได้หลากหลายทีเดียวเห็ดนอกจากจะมีโปรตีนเยอะแล้วนะครับก็จะมีวิตามินต่างๆและธาตุต่างๆด้วยอ่ะผมเตรียมเห็ดแล้วใบมะกรูด อันนี้ผมฝากไว้นี้ก่อน เดี๋ยวไปบอกเคล็ดลับอีกครั้งหนึ่ง นะครับหอมแดงแกะแล้วพริกขี้หนูแล้วก็รากผักชี2รากตอนนี้ผมจะมาเตรียมตัวนี้ตัวข่าอ่อนผมจะสไลด์บางๆ เอาละครับผมสไลด์บางๆประมาณนี้นะครับ ข่าอ่อนเนี่ย ผมสังเกตเห็น เวลาเรากัดทานข่าอ่อน จะมีรสเผ็ดเบาๆมีความหอมและข่าเนี่ย ก็เป็นสมุนไพร ที่ขับลมในกระเพาะ ช่วยในการย่อยอาหารได้ดี ส่วนตะไคร้ฝอยอย่างนี้เลยครับ ผมได้ซอยตะไคร้ประมาณนี้ครบแล้ว นะครับ ส่วน หอมแดงผมจะบุใช้มืออย่างนี้ผู้ชมครับ วางนะฮะแล้วก็ใช้ ค่อยๆกดไป ให้บุประมาณนี้ หอมแดงมีประโยชน์มากมายเช่นเดียวกันและหอมแดงก็จะเพิ่มรสชาติในอาหารด้วยเพิ่มความหวานนะครับเราเตรียมทุกอย่างแล้วส่วนพริกขี้หนูนั้น ผมเตรียมไว้ข้างๆไว้ทุบใส่นะครับเมื่อเราเตรียมผักเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไป เราก็มาเตรียม เนื้อไก่กันครับ ตัวไก่มาดูครับผมใช้ไก่สะโพก ขออนุญาตดึงหนังออก นะครับ ผมไม่ใช้ส่วนหนังนะครับก็จะหั่น สไลด์ให้ ชิ้นพอทาน และลักษณะการทำอาหารไทย ภูมิปัญญาดั้งเดิมนั้น เนื้อสัตว์ต่างๆก็จะหั่นให้พอคำสามารถรับประทานได้ โดยไม่ให้ เล็กหรือใหญ่จนเกินไปเอาละครับไก่ได้เครื่อง สำหรับต้มข่าครบ เราไปดูวิธีทำเลยฮะว่าใช้เวลาไม่กี่นาทีก็ได้ต้มข่าแล้วครับ วันนี้ผมใช้น้ำซุปไก่ และผมใช้หัวกะทิ 100% ตาอร่อยดีใส่เข้าไปตั้งให้เดือด ทีนี้สิ่งที่ผมเตรียมไว้นี่เลยครับ ข่า หอมแดง ตะไคร้รากผักชีก่อนจะทำ เราทุบก่อนเพื่อให้ความหอมนะครับ ใส่เข้าไป ใบมะกรูด ฉีกฮะเพื่อให้มีกลิ่นหอม ใส่ลงไปอย่างนี้เลยครับดูแบบง่ายๆอย่างนี้เลย พริกขี้หนูล่ะ ผมชอบเผ็ดผมทานเผ็ดถ้าเกิดไม่ทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกขี้หนูวันนี้เชฟขออนุญาตใส่ทั้งหมด10 เม็ด ทุบเหมือนกันครับ ทุบพอ แตกนะครับแล้วก็ใส่ไปนี้ อันนี้รอให้เดือดนิดนึง เอาละครับตัวนี้เราใส่เครื่องไว้หมดแล้วให้น้ำเดือด เคล็ดลับคืออะไรครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดน้ำไม่เดือดสมุนไพรที่เราใส่ไป ไม่หอมถ้าเกิดน้ำเดือดจะทำให้ได้กลิ่นหอมกว่านั่นเองเห็นไหมฮะพอน้ำเดือด อันนี้เลยฮะ ลงไป เลยครับ ลงไปเราคน รอให้ เดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งให้สมุนไพรนั้นเดือดประมาณ1นาทีเพราะอะไรครับกลิ่นสมุนไพรออกมาก่อนก่อนที่เราจะใส่ไก่เข้าไป แต่ก่อนที่ใส่ไก่เคล็ดลับเราก็มีครับใช้1พินนะครับ คือเกลือเป็นโซเดียมที่ สำคัญในการที่จะ enhance หรือทำให้ รสชาติอาหารนี้ได้เพราะนั้นพอเดือดขึ้นมา1นาทีแล้วนี่แหละครับ ไก่ใส่เข้าไปเลยนะฮะ ที่ผมทำอย่างนี้เพื่อที่จะไม่ต้องคนเนื้อไก่ แล้วก็จะ เห็ดที่เรามีไว้อยู่แต่ไม่แนะนำให้คนนะครับเพราะว่าอยากให้เดือดมาก่อนถ้าเราใส่ไก่ไปปั๊บคน น้ำต้มข่าเราจะมีกลิ่นคาว แรงขึ้นเพราะนั้นวิธีนอกจากทำอาหารที่ได้รสชาติแล้วกลิ่น ก็จะต้องสมบูรณ์ด้วยครับโยมเห็นไหมฮะพอเดือดขึ้นมานะ เราสามารถปรับได้นะเห็นไหม เนื้อไก่เราสามารถกลับได้ เอาละ แล้วตรงนี้ช่วงนี้หลังจากเดือดขึ้นมาเราก็ลดไฟลงมาให้กลาง ถ้าเกิดใช้ไฟแรงตลอดเวลากะทิอาจจะแตกมันได้นะครับเพราะฉะนั้นใช้ไฟให้เดือดเบาลงมาตอนนี้เราก็เติมหัวน้ำปลา เติมน้ำมะขามเปียกใส่ไป ต้องระวังนะฮะเลือกมะขามเปียกที่ สดให้ใหม่นะครับมะขามเปียกถ้าเกิดเก่าค้างปีสีมะขามเปียกจะดำเกินไปทำให้ซุปไม่น่ากินเนาะเอาแหละพอเดือดขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เนื้อไก่ชิ้นขนาดนี้หลังจากเดือดแล้ว2นาทีเนื้อไก่สุกแน่นอนครับ ตอนนี้แหละ ในน้ำมะนาวที่ผมจะต้องหั่นและบีบใส่ นะครับ ผักชีตัวนี้สับหยาบๆนิดหนึ่ง เสร็จแล้วตัวพริกใส่พริกก่อนนะครับพริกแห้ง ที่ผมทอดไว้แล้วใส่ลงไป ผักชี แล้วผมก็ปิดไฟ บีบน้ำมะนาวลงไปสุดท้าย ชมครับเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมฮะต้มข่าไก่ความข้น ใสพอดีหอมมากๆผมชิมก่อน เปรี้ยวเค็ม หวานมัน ครบรสครับ มีเผ็ดเล็กน้อยตอนนี้พร้อมเสิร์ฟร้อนๆเลยครับ แล้วผมอาจจะมี นะครับน้ำมันน้ำพริกเผาเล็กน้อย นี่ฮะเพื่อให้ต้มข่าไก่ของเรานั้นมีสีสันที่น่ารับประทาน และแน่นอนครับอีกอันหนึ่งผักชีวางไว้อย่างนี้ครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ไปลองทำกันดู แนะนำคือ ต้มข่าคือเปรี้ยว เค็ม หวานมันเท่าๆกันนะมันจะมีความหวานจากกะทิสดๆจากเนื้อไก่จากเห็ดนะครับแล้วก็มีความเผ็ดอันนั้นตามใจชอบเลย อันนี้ไม่ใช่ทำได้แค่ไก่ อาจจะเป็นกุ้งก็ได้ นะครับอาจจะเป็นเนื้อสัตว์อย่างอื่นที่เป็นทะเลก็ได้แต่ของทะเลนั้นอาจจะ ใช้เวลาคุกกิ้งน้อยลงกว่านั้น ไปลองทำกันดูนะครับรับรองสูตรนี้ เด็ดครับ
อร่อยดีทั่วไทย อร่อยไกลทั่วโลก